สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาอัดผ้ากาวกัน เรามาเลือกผ้ากาวที่เราจะใช้ กับผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายพื้นนี้เป็นผ้าถุง นะคะ เป็นผ้าถุง เราก็จะต้องเลือกให้สีให้คล้ายๆกันกับผ้าถุง เราจะตัดแต่เราจะไปตัดกางเกงนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดผ้ากาวกัน อันนี้ก็จะหาสีที่คล้ายที่สุดก็ เราจะใช้สีนี้ ให้คล้ายกับตัวนี้ ถ้าเอาสีนี้เราจะไปตัดกางเกงก็จะสีจะอ่อนไป เราจะใช้สีนี้นะคะ คิดว่าจะใช้สีแดง สีแดงก็แดงสด ก็จะไม่เหมือนกับเชิงผ้าถุงนะคะ เราก็จะใช้สีนี้ เราจะมาพูดถึงผ้ากาวนะคะ ของผ้ากาวแบบนี้ ผ้ากาวแบบนี้เราจะไว้ทำขอบกระโปรง ขอบกางเกงก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องใช้ขอบกระโปรง ขอบกระโปรงนี่เขาจะทำ เป็นแบบโค้งหรือแบบตรงจะใช้แบบตรงก็จะใช้แบบนี้ แต่ถ้าแบบโค้งเราจะต้องวาดเอาใหม่นะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เป็นผ้ากาวที่เราใช้รีดสาบหรือว่ารีดปกอ่อน อย่างปกเชิ้ตปก คอจีนคอตั้งที่เขาไม่ใช้คอที่แข็งมากๆเราใช้แบบนี้ แต่จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นเคมีแข็ง ตัวนั้นจะมีกาวติด มีกาวปิด แล้วก็เวลาเรารีดติดก็ติดเป็นรูปปกเลย อันนั้นก็จะทำง่าย และปกจะแข็งขอบเอวจะแข็ง นะคะ แต่แบบนี้เราไว้อัดผ้าฝ้ายผ้าไหม ผ้าอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราวางอัดผ้ากาวนะคะ เราก็ผ้า พื้นล่างปู แล้วเราก็รีดให้เรียบ นะคะ รีดให้มีความ อุ่นของผ้านิดนึง แล้วเราก็ เอาผ้ากาวนะคะ ผ้ากาววาง แล้วเราก็จะฉีดน้ำแล้วก็ปล่อยไว้จนผ้ากาว อ่อนตัว แล้วเราค่อยอัดผ้ากาวนะคะ เพราะ บางทีผ้ากาวมาอยู่นานเกินไปทำให้ กาวที่ติดอยู่ เสื่อม คุณภาพไปบ้างนะคะ เราก็ รีด ฉีดน้ำนิดๆหน่อยๆ พอเราฉีดไว้สักครู่นะคะเราก็จะรีด ทับ ความร้อนของเตารีด นะคะ เราก็รีดไป ทับไปนะคะการที่เราไม่มีเตารีดไอน้ำ ก็เรามีเตารีดธรรมดาแบบนี้เราก็ใช้ได้ นะคะ ใครเป็นช่างบ้านๆนะคะเนี่ยก็รีดเหมือนกันเราก็กดแรงนิดนึง ค่อยๆรีดไปนะคะไม่ต้องถ่ายมากนะคะถ่ายมากแล้วจะทำให้ผ้ากาวเนี่ยย่น พอย่นแล้วเนี่ยก็จะเป็นรอยไม่สวยต้องให้เรียบตลอดทั้งผืนนะคะ ค่อยๆทำงานผ้าไหมผ้าฝ้ายจะต้องเป็นงานที่ละเอียดนะคะ อยากจะทำให้คลิปนานๆ ให้ทุกคนได้เข้าใจว่าทำงานบ้านๆน่ะถ้าเราทำงานละเอียดงานเรียบร้อยงานเราก็จะมีตลอดนะคะ งานเราจะมีทั้งงานซ่อมงานอะไรเราก็ทำงานตัดผ้าไหมผ้าชุดอะไรทำหมดนะคะ เราอ่านด้านในเสร็จแล้วนะคะ ด้านในเสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับเอาด้านนอก ขึ้นมา แล้วเราก็รีดทับลงไปนะคะรีดให้ทั่วผืน ดูไฟเนี่ยไฟระดับที่ว่าเราทดลองดูแล้วว่าซับในผ้ากาวติดเราก็ใช้แบบนั้นทั้งผืนนะคะ บางคน ไม่ใช่บางคนบางครั้งนะคะที่เคยทำมาแล้ว รีดผ้ากาวใช้ไฟแรงเกินไปผ้ากาวหดติดเตารีดเลยค่ะช่วงที่อัดใหม่ๆเราก็อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ติดผ้ากาว ถ้าไฟอ่อนเกินไปผ้ากาวก็จะไม่ติดนะคะ ผ้าฝ้ายทำไมเราถึงต้องอัดผ้ากาว การที่เราอัดผ้ากาวทำให้ผ้าอยู่ทรง ผ้าอยู่ทรงสวย แล้วก็ไม่ยับง่ายนะคะเวลาใส่แล้วจะสวยถ้าเราตัดปกติคือเราไม่อัดผ้ากาวเลยจะทำให้ผ้าเหี่ยวเวลาเราใส่แล้วไม่สวยนะคะ ถึงต้องอัดผ้ากาว พอได้อัดผ้ากาวแล้วจะรู้ว่า มันผิดกันมากเลยกับที่เราไม่ได้อัดนะคะเดี๋ยวนี้ก็เลยต้องอัดผ้าฝ้ายก็เลยต้องอัด ถ้าไม่อัดก็ใส่ครั้งสองครั้งก็ ไม่เข้ารูปเข้าทรง ส่วนผ้าผืนนี้เราจะตัดกางเกงนะคะ เราจะตัดกางเกง เราจะ ทั้งหมดก็เป็นผ้าสิ้นธรรมดาเป็นผ้าถุงแบบนี้นะคะ ผ้าถุงแบบนี้ แต่เราจะ ตัดเป็นกางเกงเป็นขา สี่ส่วนเราก็จะวางแบบนี้ วางแบบนี้นะคะเราก็จะได้เป็นสี่ชิ้นพอดีเห็นไหมคะ จะเป็นสี่ชิ้นพอดี ตรงนี้ได้2ชิ้นชิ้นหน้า2ฝั่งนะคะตอนนี้เราก็จะได้ชิ้นหลัง2ชิ้น เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะตัด แล้วเราจะทำคลิปให้ดูนะคะว่าออกมาจะสวยไหม ก็จะใส่เป็นผ้าแบบนี้เราจะใส่ได้หลายงาน ใส่ไปงานบวชงานอะไรใส่งานบุญทำบุญได้นะคะถ้าตัดเป็นกางเกงกระโปรงดูเป็นผู้หญิงนิดนึงก็จะใส่ได้ ผ้าฝ้ายตัดอะไรก็สวยนะคะผ้าฝ้ายผ้าไหมตัดอะไรก็สวย นี่เดี๋ยวเราจะอัดผ้าไหมอีกผืนหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราทำคลิป เดี๋ยวจะอัดผ้าไหมผืนโน้นผ้าไหมผืนโน้นเป็นผ้าเก่านะคะ แต่อัดแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ามันสวยแค่ไหน เห็นไหมคะว่าเป็นผ้าไหมเก่าขาดหมดแล้วแต่ลูกค้าก็เอามาตัดนะคะเพราะว่าตัดแล้วสวยเคยตัดไปผืนหนึ่งขาดเป็นผุทั้งผืนเลยเป็นผ้าไหมแท้ผ้าไหมเก่าเขาเสียดายก็เลยมาอัดผ้ากาวแล้วก็เอาไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จใส่ทำบุญ เขาถูกใจมากก็เลยส่งมาตัดเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราทำเป็นกางเกงก็เป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดเนาะเดี๋ยวก็รอตัดถึงจะทำคลิปนะคะ แต่ก็ฝ้ายใส่ยังไงก็สวยอย่างนี้ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ คลิปหน้าจะได้ตัดผ้ากันนะคะ ขอบคุณนะคะ